สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตบิตคอยฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ใครสนใจที่จะทำเงินคริปโตฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินบิตคอยกันนะครับเพราะว่าราคาของบิตคอยตอนนี้เนี่ยกำลังขึ้นสูงเหมือนกันเนาะ 1,072,906 บาทต่อ1บิตคอยทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเริ่มต้นกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินคริปโตบิตคอยโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ทำเงินอย่างไรดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยถ้าคุณสนใจในเรื่องของเหรียญคริปโตอยู่แล้วนะครับทำฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมใช้ผ่านมือถือก็ได้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋านะครับในการรับเหรียญคริปโตบิตคอยกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋านี้เลยลองไปสมัครใช้งานดูก่อนนะครับกระเป๋านี้นะครับผมมีชื่อว่า FaucetPay นะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สมัครง่ายยืนยันตัวตนในแค่อีเมลก็สามารถนำมาใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตได้เลยกระเป๋านี้นะครับเอาไว้เป็นกระเป๋ากลางในการเก็บเหรียญเท่านั้นนะครับไม่สามารถทำการซื้อขายในกระเป๋าหรือว่าโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้จากกระเป๋า FaucetPay ใครที่เคยใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของตัวกระเป๋าสามารถดูคลิปวิดีโอใน YouTube ได้มีคนทำคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับกระเป๋า FaucetPay นะครับกระเป๋านี้นะครับผมก็สอนวิธีการสมัครไว้ในช่องแล้วนะครับแล้วก็วิธีการแลกเปลี่ยนเหรียญการถอนเงินเข้าธนาคารผมได้ทำคลิปสอนไว้หมดแล้วนะสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยตรงนี้นะครับผมก็จะมียอดเหรียญ Bitcoin นะครับในกระเป๋า FaucetPay เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.0010978 BTC นะครับผมอันนี้เป็นหน่วยซาโตชิเนาะที่ผมมีอยู่นะครับยอดเงินรวมทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 33.4 ดอลลาร์ถามว่าเป็นเงินกี่บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันใน Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า BTC เป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,177.87 บาทสตางค์นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทำนานไหมกว่าเงินจะได้เงิน 1,000 บาทจากยอดนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมทีละ10 บาท 20 บาทนะครับไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วได้เงิน 1,000 บาทจากการหารายได้เสริมฟรีตรงนี้เนี่ยเราก็เก็บเล็กๆเก็บน้อยๆมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าราคาของ Bitcoin หรือว่าสกุลเงินต่างๆเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายคริปโตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าราคาเหรียญคริปโตบางทีมันก็ขึ้นสูงนะครับบางทีมันก็ลงต่ำมากนะครับผมเราก็สามารถเก็บสะสมไว้ก่อนพอราคาขึ้นสูงมากๆเนี่ยเราก็ทำการขายเพราะว่าเราทำฟรีเราไม่ได้ลงทุนยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับใครที่ร้อนเงินอยากจะได้เงินวันละ 300 1,000 ทุกวันเนี่ยโอกาสที่จะทำได้เนี่ยยากมากๆนะครับส่วนตัวผมยังทำไม่ได้เลยนะในการทำฟรีวันละ 1,000 บาทเนี่ยยังทำไม่ได้เลยเอาเป็นว่าเราทำฟรีเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับพอราคามันขึ้นสูงถึงที่เราพอใจเนี่ยเราก็ทำการขายอย่างเช่นตอนนี้ราคามันอยู่ที่1ล้านบาทนะครับ1,70,000 บาทด้วยนะครับก็ใกล้จะถึง1,100,000ละเพราะว่าราคาบิตคอยเนี่ยเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยมันเคยขึ้นไปสูงสุดถึง2ล้านบาทแล้วต่อ1บิตคอยและก็มาลงมาต่ำสุดที่ประมาณ 6-7 แสนบาทต่อ1บิตคอยมาแล้วนะครับตรงนี้มันก็มีขึ้นมีลงนะครับติดตามข่าวสารเรื่อยๆได้หรือว่าจะเข้าดูในกระเป๋าคริปโตของเราได้เหมือนกันนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า kiddyearn เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้ดูด้วยว่าทาง kiddyearn เนี่ยยังทำเงินได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้ผมรีวิวไปหลายรอบมากๆแล้วก็หลายอาทิตย์ละที่ยังไม่ได้อัปเดตให้เดี๋ยวจะอัปเดตให้สำหรับใครที่สนใจสามารถกดลิงก์สมัครกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้สามารถกดผ่านลิงก์ได้เลยทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์คลิปวิดีโอวิธีการสมัครนะครับจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเช็คในอีเมลด้วยนะครับเผื่อมีอีเมลยืนยันตัวตนเนาะก็ลองเข้าไปดูนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับตัวเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีแผงผู้ใช้งานนะครับเป็นเมนูที่ 1 ในหน้านี้เนี่ยก็จะแสดงยอดเงินนะครับในส่วนของคะแนนให้เราดูในเว็บไซต์นะว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมีกี่คะแนนนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ได้จะมีในส่วนของลิงก์อ้างอิงหรือว่าในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับส่วนแบ่งนะครับจากรายได้ของเพื่อนนะครับถึง 50% ของรายได้ของเพื่อนเลยก็คือครึ่งหนึ่งของรายได้ของเพื่อนนั่นเองการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้จากเพื่อน 100% เนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนสมัครแล้วเพื่อนไม่ใช้งานเลยอันนี้เราก็จะไม่มีรายได้ต้องให้เขาใช้งานด้วยนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูเนาะในส่วนของการแนะนำสำหรับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินนะครับตรงนี้ต้องรอการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับเพราะว่าการถอนเงินเนี่ยมีระบบความปลอดภัยของทางเว็บอยู่นั่นเองนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการแลกเปลี่ยนนะครับจากคะแนนที่เรามีอยู่แลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินคริปโตถามว่าเราสามารถใช้เป็น Bitkub Binance Coinbase Zipmex Satang Pro ในการรับเงินได้ไหมไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้ในการรับเงินในการรับเงินเนี่ยเราจะต้องใช้กระเป๋า FaucetPay เท่านั้นเพราะว่าเขาจำกัดนะครับก็คือตรงนี้เห็นไหมในส่วนของเหรียญคริปโตเนี่ยเขาเขียนบอกชัดเจนเลย Bitcoin FaucetPay Tron FaucetPay Dogecoin FaucetPay Litecoin FaucetPay Shiba Inu เป็นในส่วนของ Coinbase เท่านั้นนะครับ XRP FaucetPay รูปสามเหลี่ยมนี้คือ Matic นะครับในส่วนของ FaucetPay เนาะเราไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้เลยนะครับต้องเป็น FaucetPay เท่านั้นสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับผมก็ในช่องแรกเนี่ยเขาเขียนว่ากระเป๋าสตางค์นะครับตรงนี้นะครับเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถแปลภาษาไทยได้นะป้อนอีเมลบัญชีของคุณสำหรับการถอนเงินของ FaucetPay แล้วก็ Coinbase นะครับในช่องแรกเนี่ยให้เราใส่เป็นอีเมลของบัญชี Coinbase ของเรานะครับเราสมัครไว้บัญชีไหนแล้วก็ใส่อีเมลตามบัญชีนั้นเลย จากนั้นนะครับผมจำนวนนะครับตัวนี้จะเป็นคะแนนที่ใช้ในการถอนเงิน ไม่มีขั้นต่ำในการถอน มีกี่คะแนนก็สามารถถอนได้ เราก็มาเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับอย่างเช่น Bitcoin Tron Dogecoin เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลย เราจะทำการถอนสกุลเงินอะไร เราก็สามารถเลือกถอนได้เลยเนาะผมจะเลือกเป็น Bitcoin ให้ดูนะครับถามว่า Bitcoin ที่เราถอนเนี่ยจะเป็นเงินกี่บาทเราอยากรู้ เราก็มาดูยอด Bitcoin ที่มันขึ้นนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ 0.00001395 ตอนนี้เป็นหน่วยซาโตชิเราก็เอาไปคำนวณใน Google ได้เลยนะครับคัดลอกยอดมาแล้วก็เอามาวางลงในช่องนี้ถามว่ามันได้เงินกี่บาทมันก็ได้ไม่กี่บาทหรอกครับแต่ว่าเราสามารถเก็บฟรีได้นะครับผมก็กดถอนเงินได้เลยพอมันขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยให้เรากดตกลงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเช็คยอดเงินในกระเป๋าของเราได้เลยว่ายอดที่เราทำการถอนมาเมื่อกี้เนี่ยเข้าแล้วหรือยังนะครับกด refresh หนึ่งรอบนะตรงนี้นะครับผมก็มียอดเงินนะครับที่ทำการถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วเป็นเว็บไซต์นะครับ kiddyearner นะครับยอดที่ทำการถอนเนี่ยคือตรงนี้เลยการจ่ายเงินปกตินะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับ2023เนาะยอดที่ได้รับเข้ามาเนี่ยประมาณ 0.4243 ดอลลาร์1รายการตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้อันนี้คือวิธีการถอนเงินต่อมาวิธีการทำคะแนนทำอย่างไรเมนูต่อมาเลยก็คือความสำเร็จเมนูความสำเร็จตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจสำหรับภารกิจตรงนี้เราทำได้ทุกวันเลยภารกิจมีอะไรบ้างก็จะมีการกรอก faucet นะครับ10 ครั้ง 5 ครั้ง 20 ครั้งแก้ short link นะครับเรียงลงไปครับถ้าเราทำครบแล้วเนี่ยเราก็มากดรับคะแนนตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับในส่วนของแบบทดสอบนะครับตรงนี้จะเป็นการบวกลบตัวเลขนะครับผมแล้วก็เลือกคำตอบให้ถูกต้องถ้าเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ตอบแล้วเวลามันหมดมันก็จะทำการลบคะแนนของเราออกนะครับลบ 50,000 ถ้าเราตอบผิดถ้าเราตอบถูกเราจะได้รับ 100,000 นะครับผม ตรงนี้นะครับผมได้ทำไปแล้วนะตรงนี้เนี่ยผมกดเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้ตอบสังเกตที่คะแนนตอนแรกเนี่ยมี 600,000 ครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ 550,000 นะครับเพราะว่ามันจะลดไปทีละ 50,000 แต่ถ้าเรากดมาแล้วเราไม่ตอบเลยเราตอบผิดเลยนะครับมันก็จะติดลบตรงนี้ไปนะครับผมสังเกตนะครับจาก 600,000 เหลือ 500,000 แล้วนะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยก็ให้เรากดเข้ามาแล้วเราก็ทำนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็กดเรียกร้องได้เลยนะครับนี่ครับถ้าเราตอบผิดมันก็จะ error แบบนี้นะครับผมเมนูต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียกร้อง faucet โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่เราจะต้องมีในส่วนของพลังงานถึงจะทำการรับตรงนี้ได้ สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูงานนะครับในการแนะนำหรือว่าโปรโมทเว็บไซต์นะครับผ่านทางช่องทาง Instagram หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับแล้วก็นำลิงก์ลงในช่องนี้นะครับแล้วก็กดส่งได้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการทำเว็บไซต์ตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับวิจัยของ CPX นะครับผมเว็บไซต์เนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเรียกร้อง Faucet นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเรียกร้องโดยการคลิกโฆษณานะครับผมแก้ captcha เนาะนะครับเราก็มาแก้ captcha นะครับเรียงข้อความให้ถูกต้องนะครับมี 6 แล้วก็มี 7 มี 1 นะครับเราก็เรียงให้ถูกต้องเนาะ6 7 1 แล้วก็กดสะสมรางวัลของคุณด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้1,200,000 คะแนนนะครับกดได้วันละ 100 ครั้งนะครับใช้เวลาทำแค่ 3 นาทีสำหรับตรงนี้นะครับกดได้ทุกๆ 3 นาทีเลยสำหรับตรงนี้นะครับผมต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการคลิกเว็บโฆษณานะครับในการกดเว็บโฆษณาเนี่ยเราก็กดคำว่าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังด้านบนจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับแก้ captcha นะครับเลือกตามรูปภาพเนาะแล้วก็กดตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเราได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโฆษณาแบบหน้าต่างนะให้เรากดเหมือนเดิมโอเคนะครับถ้าเราคิดว่ามันครบแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับตรงนี้นะครับมันขึ้นการแก้ captcha นะแต่ว่าไม่ขึ้นรูปภาพให้เราเลือกนะครับตรงนี้ข้อควรระวังก็คืออย่าทำบ่อยนะเพราะว่ามันอาจจะแบนบัญชีของเราได้นะนี่ครับมันขึ้น captcha ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันไม่มีรูปให้เราเลือกนะอันนี้ก็ข้ามไปก่อนครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแก้ short link นะครับผมอันนี้จะได้รับคะแนนเยอะมากนะทุกคน 51 ลิงก์ในการแก้โฆษณานะครับได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านเลยนะทุกคนเยอะมากนะครับในการทำอย่างไรกดเข้าไป1 short link นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการแก้ short link ตามระบบได้เลยทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการกดให้เรานะครับหนึ่งเลยคือให้เรากดดำเนินการต่อหรือว่าแก้ captcha ตามที่เขากำหนดนะมันจะมีปุ่มดำเนินการต่อด้านล่างเห็นไหมตรงนี้แล้วเราก็กดตามขั้นตอนทำไปเรื่อยๆนะครับจนจบภารกิจพอจบแล้วเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะโปรดรอ 14 วินาที 13 วินาทีก็ประมาณนี้ลองทำดูนะก็ประมาณนี้นะครับส่วนเมนูต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปทำแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับให้เราทำแค่นี้นะครับการใช้งานก็มีแค่นี้เลยแล้วก็ถอนเงินจ่ายทันทีนะครับผมใครสนใจก็ลองสมัครทำดูได้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของ kiddyearn ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ